ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโจจูคอลลาเจนนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเอ่อสต็อกในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ที่พี่เล็กได้สต็อกมานะคะ คือสต็อกในรอบนี้ที่พี่เล็กได้มานะคะ จากแม่ทีมนะคะเอ่อฟอยล์จะเป็นสีเงินนะคะ คืออย่างที่เคยพูดถึงไปแล้วนะคะว่าเนื่องจากว่าบริษัทได้สั่ง เอ่อตัวกระปุกแล้วก็ตัวฟอยล์หรือว่าตัวซองนี้นะคะ จากโรงงานที่ผลิตสองโรงงานนะคะ ก็เลยทำให้ตัวกระปุกแล้วก็ตัวฟอยล์ไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละล็อตที่ผลิตเนาะ เพราะว่าเนื่องจากกำลังการผลิตที่แบบว่าไม่ไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าจึงต้องแบ่งในการผลิตทั้งเรื่องของกระปุกและฟอยล์ที่มันจะไม่เหมือนกันนะคะเอ่อตัวพี่เล็กก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าสินค้าของพี่เล็กในล็อตปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ที่พี่เล็กได้รับมาตอนนี้คือเม็ดก็ยังไม่ได้เป็นตัวปั๊มนูนนะคะสำหรับใครที่ถามมาว่าเม็ดเป็นตัวปั๊มนูนของแท้หรือของปลอม อันนี้คือ เป็นตัวปั๊มนูนที่บริษัททำมาเพื่อให้ยากต่อการเลียนแบบนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้คือล็อตปัจจุบันของพี่เล็กก็เป็นฟอยล์สีเงินนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดยังไม่ได้มีตัวปั๊มนูนนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสั่งซื้อก็อยากจะขอให้ดูที่บัตรตัวแทนจำหน่ายก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ